สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีตั้งค่าหน้าจอไม่ให้ดับเอง จะมีวิธีการอย่างไร เรามารับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราคลิกขวาไปที่หน้าเดสก์ท็อปว่างๆ คลิกไปที่ Display Setting เมื่อมาหน้านี้แล้วให้คุณคลิกไปที่ Power and Sleep อ่า เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้คุณดูหัวข้อสองหัวข้อใหญ่หลักๆ มันก็มีสกรีนแล้วก็ Sleep ให้คุณมาดูที่สกรีนก่อน สกรีนเนี่ยมันจะเป็นก็ต่อเมื่อเราไม่ได้ขยับเมาส์หรือว่าไม่ได้คลิกที่แป้นพิมพ์เลย มันก็จะดับในเวลาที่เรากำหนด ซึ่งตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับ สามารถตั้งประมาณ สิบ นาทีได้ หรือถ้าใครแบบว่าไม่กลัวเปลืองไฟเลยอะ ตั้งไว้ที่ Never เลย มันก็จะไม่มีวันดับนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตั้งไว้ที่ สิบ นาทีนะ ต่อมาค่อนข้างจะสำคัญก็คือ Sleep Sleep เนี่ย มันจะทำงานให้เราก็ต่อเมื่อเราตั้งเวลาที่กำหนดไว้ใช่ไหม สมมุติตั้งไว้ที่ สอง นาที ถ้า สอง นาทีเนี้ยไม่มีการขยับของผู้ใช้เลย แล้วพอมันถึงปุ๊บ คอมพิวเตอร์เนี่ยจะทำการเก็บข้อมูลทั้งหมดที่เป็นปัจจุบันที่ค้างไว้อยู่เข้าฮาร์ดดิสก์หรือว่าแรมเนี่ยแหละ จากนั้นคอมพิวเตอร์มันจะทำการ shutdown ตัวเอง แต่ข้อมูลมันไม่ได้หายนะครับ ถ้าเกิดคุณเปิดเครื่องมา ข้อมูลล่าสุดน่ะ มันจะกลับมาเหมือนเดิม โอเค นี่คือข้อดีของ Sleep เอ่อ ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้มันดับเลย คุณก็ตั้งไว้ที่ Never นะครับ อันนี้ก็ตับเป็น สิบ นาทีเหมือนเดิม นี่ครับ ประมาณนี้เลย คุณก็จะได้คอมพิวเตอร์ที่มันไม่ทำให้คอมหน้าจอของคุณดับอีกแล้ว มันก็จะมีดับแค่อันนี้ครับ ดับแบบว่าปิดหน้าจอเฉยๆ โอเค เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว คุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ สามารถ X ออกได้เลย เพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถใช้ข้อมูลตามที่คุณตั้งค่าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ